เย้ ว้าว มาแล้วครับ โอ้โห ขอเสียงต้อนรับหน่อยแล้ว สวัสดีครับต้าห์อู๋ครับ สวัสดีน้องรถนะ สวัสดีน้องนีน่าด้วยนะครับ สวัสดีนะครับเอาละครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวเรามานั่งร่วมพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหคิดถึงน้องๆทั้งสามคนมากๆ แล้ววันนี้ได้เจอกันในโอกาสพิเศษด้วย
ครับ
ครบรอบ สี่สิบ ปีแมคโดนัลด์ประเทศไทยนะครับอ่ะดังนั้นเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านนี้ได้ทักทายกับทุกคนกันก่อนเลยครับ
ปี
เริ่มจากใครก่อนดี คนไหนดี น้องคนเล็กเลยเนาะ
เล็กเลยครับน้องเล็กเลย
นีน่านีน่าเชิญนะฮะ
ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ นีน่าภารวันค่ะ
เย้
เออสวัสดีครับผมออฟโรดกันตพลนะครับ
ว้าว
สวัสดีทุกคนครับ ผมต้าห์อู๋นะครับ
นี่ เอาล่ะ พี่อาร์ตเชื่อเลย สามคนนี้นะครับ เป็นแฟนตัวจริงนะครับ ของแมคโดนัลด์อยู่แล้ว โตมาด้วยกันเนาะ แล้วก็เชื่อว่าต้องมี moment ความประทับใจต่างๆมากมาย วันนี้เราจะมาให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมกันแชร์นิดนึงว่าความทรงจำความประทับใจ หรือสิ่งที่แบบเฮ้ยเรามีความสุขทุกครั้งเลย ที่ไปร้านแมคโดนัลด์คืออะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะต้าห์อู๋ออฟโรดนี่เป็นพรีเซนเตอร์ของไก่ทอดแมคโดนัลด์ด้วย
ครับ
อ่าส่วนนีน่านี่ก็เป็นแฟนตัวจริงของ Happy Meal ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะดังนั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นคำถามแรกกันก่อนเลยนะครับปีนี้ครบ สี่สิบ ปีแล้วฮะสำหรับแมคโดนัลด์ประเทศไทย ย้อนกลับไปนิดหนึ่งจำกันได้ไหมว่าสาขาแรกหรือครั้งแรกเลยเนี่ยที่แต่ละท่านครับได้เข้าไปที่ร้านแมคโดนัลด์เกิดขึ้นตอนไหน แล้วเป็นสาขาอะไรอ่ะนี่นีน่ายกมือก่อนเลย เดี๋ยวนะหนูนีน่าก่อนเลยหนูปีนี้หนูเท่าไหร่แล้วคะ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดขวบเท่านั้นเองแมคโดนัลด์สี่สิบ ปีนะฮะโอ้โห เกือบหนึ่งในสี่ของแมคโดนัลด์แล้วฮะโอเคน้องนีน่าจำได้ไหมครับครั้งแรกที่ไหนครับ สาขาไหนครับ
ตอนนั้นหนู ตอนนั้นหนูยังอยู่อนุบาลอยู่ค่ะอยู่ที่
โอ้
อยู่ที่อุดรธานี ดอนบอสโก
ครับ
แล้วหนูจะมีบ้านหนูอยู่ใกล้สาขาหนึ่งค่ะ คือสาขายูดีทาวน์
อ๋อ
ใช่ ก็จะแวะก่อนกลับบ้านทุกครั้งเลยค่ะ
โอ้โหนะครับ
ใช่
คุณแม่พาไปที่ที่ร้านแมคโดนัลด์สาขายูดีทาวน์
ใช่ค่ะ อือฮึ
โอ้โห ไปทุกครั้งก่อนกลับบ้านเลยไหมหรือยังไง
ก็บางครั้งค่ะ
อ่าฮะ
อือหือแต่อร่อยมาก
อื
อร่อยมากจริงๆหนูต้องแบบเกือบแบบทุกทุกทุกวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มนะครับ อ่าฮะ
อือหือ
ครับอ่ะสาขาแรกคือยูดีทาวน์เลยใช่ไหมฮะโอเคออฟโรดแล้วครับ
ค่ะ
โอ้โหของผมอาจจะทุกคนอาจจะไม่รู้จักนะมีใครคนใต้บ้างไหมฮะ
จำได้ไหม มีไหมมีไหมใครคนใต้ใครคนใต้ใครคนใต้โอ้ยหลายท่านอยู่นะหลายท่านอยู่นะ
อ่า คนใต้นะฮะของผมก็ที่สาขาแรกก็คือที่หาดใหญ่ครับที่หาดใหญ่หาดใหญ่ในครับตรงกิมยงครับ
อ่า อ๋อตรงตลาดกิมหยง
ใช่ตรงตลาดกิมหยงรู้จักตลาดกิมหยงไหมครับ
นะ ตอนนั้น รู้จักฮะรู้จัก
โอเค
ที่ซื้อของฝากใช่ไหม
ใช่
เอ่อตอนนั้นอายุเท่าไหร่ ของนีน่านี่อนุบาลเข้าแล้วนะ
ตอนนั้นน่า
อนุบาลนี่เข้าไปร้านแมคโดนัลด์แล้วนะฮะ
ตอนนั้นคือน่าจะเด็กมากแบบแทบจะใส่รองเท้าที่มันเดินแล้วมันดังปิ๊บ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 
<laughs> ที่เวลาแบบเวลาใส่แล้วเราเดินใช่ไหมมันจะมีเสียงใช่ไหมอ่า
ใช่ ทุกคนน่าจะเคยเห็น
น่าจะประถมไหม
ผมว่าน่าจะก่อนอนุบาลมั้งนะ
ฮะก่อนอนุบาลเลยเหรออ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่น่าจะอนุบาลแหละมั้ง
ประมาณแบบรองเท้าเพชรแบบเป็น rubber เป็นยางใช่ไหมแล้วมันมีเสียง
ใช่ใส่หมวกใส่เสื้ออันนี้รองเท้ากางเกงขาสั้น
เดินยังไงแล้วเดินยังไงแล้วเดินยังไงตอนนั้น แบบนี้เลย
แล้วมันจะมีเสียงออกมาจากรองเท้าปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นใครพาไปใครพาไป
ตอนนั้นจำได้ฮะว่าน่าจะเป็นทั้ง ไม่ ไม่แม่ก็แม่ไปกับน้าอ่าแม่ไปพาไปกับน้าพาแบบไปไปนั่งเล่นเพื่อที่จะเตรียมซื้อของช้อปปิ้งอะไรของเขาไปแต่เราก็
อืม ครับผม อ่าฮะ
คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ความทรงจำแบบเลือนลางมากเพราะมันนานมาก
แล้ว เข้าใจ เข้าใจเออนะแต่เป็นครั้งแรกเลยก็คือที่สาขาตรงตลาดกิมหยง
ใช่ครับมันจะมี ลีการ์เด้นพลาซ่า
อืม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 
นี่น่าจะรู้จัก
ครับ
ใช่ฮะลีการ์เด้นพลาซ่าใช่ครับ
อ่าฮะโอเคอ่าต้าอูนะครับ
ครับ
สาขาแรกที่ไหนเมื่อไหร่ครับ
อ๋อน่าจะความจำน่าจะในท้องคุณแม่ฮะ
โอ้
โอ้ยโอ้โห
จริงเหรอตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์ต้าอู
ไม่จริงครับไม่จริง
ตกใจ
แต่ว่าเนี้ยความจำอันแรกเลยที่ผมผมจำได้ได้สาขาแรกไม่แน่ใจแต่สาขาที่จำได้เลยคือตอนนั้นมันมีของเล่น น้องสนุปปี้น้องหมา
อืม อ่าฮะอ่าโอ้โหนี่แบบเป็นฮิตมาก
สนุปปี้ตอนนั้นคืออยากได้มากสมัยนั้นอ่ะมันจะมีสนุปปี้มีพวกย้อนๆกันไปเลยอ่ะ
ครับ อือหือ
เมอร์เมด
ครับ
เก่ามากผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าช่วงนั้นไปนั่งเป็นครั้งแรกที่นั่งรถไฟ รถไฟฟ้า
อ่า
แรกๆเลยสมัยแรกๆเลยไออีพานั่งน่าจะไปกินแถวโรบินสันครับ
อ่าฮะ โอ้เดี๋ยวนะถ้าชุดของสะสมสนุปปี้เวิลด์เนี่ยหนึ่งเก้าเก้าแปดนะ
อ๋อ โอ้โห
หนึ่งเก้าเก้าแปด
จริงปะเนี่ย
ใช่
ปีเกิดพี่เลย
พี่เกิดผมปะเนี่ย
เออ
เอาจริงปะเนี่ย
หรือว่า
หรือนี่ไง หรือตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่
นั่นไง น่าจะอยู่ในท้อง
แล้วก็จำความได้เลยสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น
ไม่ ผมว่านั้นผมในตู้โชว์ของบ้านไออีผมมันมีจริงๆใช่
<laughs> อาจจะแบบมีตู้โชว์อยู่ ใช่ไหมอ่าโอเค
ใช่ เก่าไหมฮะ
โหคือย้อนไปนานเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ย้อนไปนานเหมือนกัน
น้องนีน่าน่างงแล้วอะไรวะเนี่ย
<laughs> โอเคนะอันนี้คือสาขาแรกของแต่ละคนนะฮะทีนี้ถ้าพูดถึงเมนูของแมคโดนัลด์ผมมีเยอะมากอยากรู้ครับเมนูโปรดของแต่ละคนเนี่ยคือเมนูอะไรมั่งอ่า
เบอร์เกอร์ซามูไรค่ะ
อุ้ยจริงมากนี่เป็น signature เลยของทางแมคโดนัลด์
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยยังไงไหนบรรยายนิดหนึ่งสิ
คืออันนี้เล่าไปตอนที่แบบอันนี้แม่เล่าให้ฟังก็คือตอนที่แม่แม่ท้องหนู
หมุด
<laughs> แล้วแม่หนูอ่ะชอบกินเอ่อแมคโดนัลด์มากคือแม่กินแบบเบอร์เกอร์ซามูไรอ่ะบ่อยมากเลยค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อ
อ่าซามูไรเบอร์เกอร์
ซามูไรหมู
แล้วหนูถึงหนูก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่หนูชอบเบอร์เกอร์ซามูไร
อ่าฮะ
อ่า
เพราะว่าคุณแม่ทานตั้งแต่ตั้งครรภ์น้องนีน่า
ใช่ค่ะ
แล้วหนูก็สัมผัสได้ถึงรสชาติความอร่อยตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> มันอาจจะเป็นความทรงจำอะไรบางอย่าง
แล้ว อือหือ
ใช่ไหม
แล้วก็มีอีกเมนูที่ชอบคือเอ่อไก่นักเก็ต spicy
โอ้
ใช่ อร่อยมาก
เป็นยังไงเป็นยังไงตอนนั้นตอนนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นหนูถ้าถ้าที่หนูจำได้น่าจะเป็นตอนป ห้า
อือหือ
ปีที่แล้วก็คือแม่แม่ซื้อแมคโดนัลด์มาให้หลังเลิกเรียน
ครับ
แล้วคราวนี้ปกติหนูจะกินแบบไม่ spicy คือหนูยังไม่เคยเห็นแบบเวอร์ชันนี้มาก่อนแบบแบบเป็นเผ็ด
อ่า ครับ
แล้วแม่ซื้อมาแล้วหนูแบบเฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมมันเผ็ดจังแต่มันแต่ว่าแบบพอมีแบบใส่ซอสอะไรอย่างเงี้ยมันอร่อยมากเลยค่ะ
อืม อืม อ่าฮะ
แล้วก็เลยชอบมาตั้งแต่ ตอนนั้นเลยค่ะใช่
ตั้งแต่นั้นมาเลยได้ลองทานครั้งแรกก็คือตัวแม็กนักเก็ตที่เป็น
อือหือ
spicy
ใช่ค่ะตัวที่มันเผ็ดเผ็ด
ใช่ไหมฮะ โอ้นะครับอ่ะ เราล่ะเราล่ะใครดีใครดี
ของผมนะฮะผมชอบนักเก็ตเหมือนกัน
นะฮะ เอาเหรอ
ชอบนักเก็ตแล้วก็จิ้มแบบว่าชีส dip ที่แบบอุ้ยอี
เออใช่ dip เนาะ dip กับชีสเนาะ
ชีสชีสแบบ
ใช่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 
คือชอบมากคือจะกินถ้าสมมติสั่งใส่แมคโดนัลล์มาเนี่ยผมจะกินสิ่งนี้เป็นสิ่งแรก
อืม
แล้วกินแบบไม่เผื่อแผ่ใครแบบเป็นของที่
<laughs>
ที่อร่อยที่สุดแล้วก็ ที่ชอบมากๆเลยคือชอบไอศครีมฮะชอบอ่าสตรอเบอรี่ซันเดย์
อ่าฮะ อ่าสตรอเบอรี่ซันเด
ช็อกโกแลตซันคือแบบโอ้โหผมชอบมาก
ย์ เนาะ มันแบบ
คือถ้วยเนี่ยแล้วก็ข้างบนก็คือ
อร่อยกลมกล่อมมาก
ผมมากินแล้วผมชอบ อมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้มันดู
เอาไปถึงแบบคาบช้อนเอาไว้
มันดูน่าเกลียดหรือว่าข้าวช้อนเอาไว้อะ
ใช่ไหมคาบช้อนค้างไว้นิดนึง
อมออกมาแล้วก็
เออใช่ไหม มันจะแบบรสชาติมันจะแบบ มันจะติดอยู่อ่ะเออ
ใช่ มันคือรสชาติของเราอ่ะ ใครกล้ากินก็กินไป
อ่ะ <laughs> ไม่อันนี้เป็นเทคนิคหรือเปล่าจะได้คนอื่นไม่ต้องมาแย่งเราหรือยังไง
ก็จริงครับ
เนาะ
ใช่ แล้วก็เมื่อก่อนก็จะเป็น feel แบบมันจะมี feel แบบที่เป็นโคนใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็จะมีธรรมดาแต่ว่าเราอะถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคือถ้าได้กินที่เป็นช็อกช็อกโกแลตที่มันแบบ
ครับ ดริปช็อกโกแลตอ่าจุ่มลงไป
dip ช็อกโกแลตไว้แล้วอะ จุ่มลงไปแล้ว dip ขึ้นมาอันนี้คือขิงเพื่อนละ
ครับ อ่า
เริ่มขิงแล้วมีอันนี้มีตังค์แล้วแต่ถ้าแบบโอ๊ยเป็นธรรมดาก็อร่อยช็อกโกแลตก็อร่อย
อ่าฮะ เออ เนาะก็อร่อยคนละแบบ
ใช่อร่อยคนละแบบ
นะครับผมอ่ะถ้าอู๋แล้วครับชอบเมนูไหนครับ
ก็ต้องเป็นไก่ทอดของพวกเราอยู่แล้วสิครับ
อ่า
เอ้
ไก่ทอดของแมคโดนัลด์
ย
ใช่ครับแต่ว่า
เป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าในความความทรงจำของผมจริงๆเลยนะที่พาผมผ่านช่วงทุกข์ช่วงยากมาเลยคือเฟรนช์ฟรายครับ
อืม เป็นไฟราย
ใช่ครับ
ยังไงยังไง
ยิ่งตอนมปลายนะฮะช่วงนั้นผมสะใจมากกับการหนึ่งแถมหนึ่ง
อ่าฮะ
สมัยนั้นหนึ่งแถมหนึ่งผมเทลงถาด
โอ้ใช่
อืม
เข้าไปไม่ได้กินอะไรกันหรอครับเด็กนักเรียนฮะ
ครับ อ่าฮะ
ยี่สิบกว่าคน
อืม
หนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ
หนึ่งแถมหนึ่งนะแล้วไปกันเป็นกลุ่มแบบนี้เลย
หารกัน ใช่ แต่จะไปเสียตังค์กับ dip เยอะ
เออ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 
dip ชีสสิบห้าบาทแล้วก็ dip อื่นๆสิบบาท
เออ โอ้โหนี่จำแม่นมากจำแม่นมาก
จำแม่นเสียตังค์กับมันเยอะมากครับเพราะ dip อร่อยมาก
<laughs> เนาะ
ผมจะบอกอะไรให้นะถ้าสมมติพี่อู๋กินขนาดนั้นนะสาขาไหนมีซอสมะเขือเทศนะหมด
ครับหุย
หมด
หมดแน่นอน
เพราะว่าผมก็ drain ซอสเยอะเหมือนกันครับ
จริงว่า
โอ้โหปั๊มแบบอย่างเงี้ย
ปั๊มใหญ่เลยปั๊มใหญ่เลย <laughs> อ๋อ
ต้องไว้ในถาดกินกับเพื่อน
เออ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 
ใช่ครับ
คือถาดเราไม่ได้ใส่เฟรนช์ฟรายหรอกถาดเทบนถาดถาดที่เขารองอาหารมาแล้วเอาไอ้ถาดนั้นอะใส่ซอส
อ่าฮะ ครับ ใส่ซอส
ใช่แต่มัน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 อยู่ในความทรงจำมากเพราะว่าเฟรนช์ฟรายไปกินทีไรก็ร้อนแล้วก็อร่อยทุกที
เออเออใช่แล้วแบบไปทานกับกลุ่มเพื่อนแบบนี้เนาะยิ่งสนุกมากขึ้นยิ่งได้แบบ
อ่า ใช่ครับ
ความสุขความ moment ต่างๆด้วย
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นเมนูประทับใจเมนูโปรดของแต่ละคนนะครับทีนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องของ Happy Meal กันบ้างนะครับนี่ของสะสมต่างๆแบบนี้นะเมื่อสักครู่ต้าห์อู๋มีมีมีบอกมาบ้างแล้ว Snoopy World ใช่ไหมนี่คนนี้ก็ตัวจริงเลยนะครับนีน่าเนี่ยเห็นไหมทำหน้าขิงใส่เลยเห็นไหม
โอ้
นะครับไหนเล่าหน่อยเราเราชอบเราชอบ
ย
Happy Meal อะไรยังไงบ้างอุ้ย
โอ้โหย
อุ้ยอุ้ยเตรียมมาด้วยเตรียมมาด้วยเขาเตรียมมาด้วยไหนเล่าสิเล่าสิอันนี้คือยังไง
อะไรติดผมอะ
อะไรติดผม
อ่า
คือคือหนูยังมีไงมันอยู่ในยุคนี้ของพี่ยุคมันหายไปไหนเราไม่รู้ลูกของพี่มันน่าจะหายไปแล้ว
<laughs> ยังไง
ก็คือตัวนี้เป็นตัวโปรดของหนูเลยก็คือมันจะเป็นตัวยูกิโอที่มัน X กับ Hello Kitty ค่ะ
อ่าใช่
ใช่ตัวนี้หนูชอบมากแล้วหนูเก็บสะสมตัวนี้หนูได้ตัวนี้
ครับ
ขอพี่ขอใกล้ๆดูหน่อยได้ปะขอขอดูหน่อยได้ไหมอุ้ยพี่อู๋เราได้ของแล้ว
อ่าฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ดอยเลยเหรอ <laughs> ตายละ
ขโมยน้องทำไม คุณน่ารักมากเลยอ่ะ
นะ อ่านะ
ไหนทำหน้าโมโหเหมือนน้องสิ
เดี๋ยวสิเหมือนไหมเออเหมือนนะเหมือนไหมทุกคนเหมือนไหมเหมือนอยู่นะเหมือนอยู่นะ
คืนคืนครับ
เออ ครับนี่อันนี้เป็นตัวโปรดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็คือยูกิโอ
ตัวนี้
X กับ Hello Kitty แล้วคอลเลคชันเนี้ยคือแบบโอ้โหขายดีมากใครที่แบบเป็นสายแบบ Happy Meal ที่เป็น collector สะสมนี่คือแบบหมดเร็วมากเห็นว่าต้องมีการ restock เลยซึ่งซึ่งเป็นคอลเลคชันเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอือฮึ
สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับแล้วนอกจากนอกจากคอลเลคชันนี้มีคอลเลคชันอื่นไหมที่เราชอบหรือแบบเก็บสะสม
ที่หนูหนูหนูชอบเมื่อกี้เลยที่หนูเดินอยู่ตรงนี้ก็คือตัวสโนปี้
อ่ะไปดูมาแล้วใช่ไหมไปดูมาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหนูชอบมากน่ารักมากเลยอ่ะ
อ๋อ Snoopy World นะครับซึ่งจะเป็นน้องสนุปปี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดแบบของแต่ละชาตินะฮะก็จะมีให้สะสมกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ อือฮึ
นะครับ
ใช่
อ่ะเอารถนะครับ
โอ้ของผมเหรอฮะจริงๆต้องต้องพูดถึงชุดเอ่อ Happy Meal หน่อยฮะที่แบบว่าทำสิ่งนี้ให้แบบเป็น collectible item คือมันเป็นสิ่งที่มันมีคุณค่าทางจิตใจมากๆเพราะว่า
อืม ครับ
บางสิ่งบางอย่างแบบเราชอบเราอยากสะสมแล้วก็เรามีสิ่งนี้แบบในในในอาหารที่เราได้ได้ซื้อกลับไปกินด้วยอ่ะ
เออ
มันมีมันมีความสุขนะ
เนาะ
ถ้าถ้าเราพูดถึงสิ่งที่ผมชอบมากผมชอบการ์ตูนเรื่อง Cars แล้ว
อ๋อ
มันจะมีตัวรถที่มันเป็นตัวรถสีแดงอะฮะ
อ่าอ่า
ผมจำชื่อลืมชื่อไปแล้ว
อืมอืม
ดูนานมากค่ะแล้วก็มีที่เป็นแบบเพื่อนพระเอกอะที่มันเป็นรถสีน้ำตาล
อ่าฮะ
แท็ก
ครับอันนี้กำลังทำท่ารถอยู่ใช่ไหม
รถเคนรถเคน
อันนี้คือทำท่ารถอยู่ใช่
ใช่
ใช่ครับมันเป็นมันเป็นเพื่อนพระเอกครับ
ไหมฮะ
เป็น
เอาเป็นเพื่อนพระเอก
เป็นรถยก
เป็นรถยกใช่แล้วผมผมก็รู้สึกว่าผมชอบมากเพราะผมชอบบ้านผมคนใต้ขอโทษนะฮะลุเขาเรียกว่าลุน
อ่าฮะ อ่าฮะ รุ่นคืออะไรออฟโรด
รุนรถคือไถไป
เข็นครับเข็น
ไถ
ผาไถ
คือไถ คือเข็นไถหรือเข็น
ไถ แต่ผมว่าน่าจะเข้าใจเพราะคนนี้เขาใช้คำว่ารุนบ่อย เออมันจะเป็นเข็นนี่ฮะผมจะชอบเอารถมาวางเรียงๆแล้วผมก็
<laughs> อ่ะ
โอ้โห
นั่งเล่นอย่างเงี้ย
อ่ะแบบนี้เลย เออเฮ้ยมันมีความสุขเนาะ
พี่ เด็กอ่ะนั่งท่านี้เลยแล้วผมก็เอารถมาเนี่ย
ครับ อ่าเออแล้วก็มาถ่ายกันมาลุ้นกันมาเล่นกันยกเขาบ้างจับเขาลอยบ้าง
ใช่ พี่เคยปะแบบจากตรงนู้นอะนั่งพาน้อง
เคยจริงอยู่ในจินตนาการของเราอะเราก็จะนึกแบบว่าเอ้ยเขาจะนะครับวิ่งอยู่บนถนนลอยขึ้นอากาศอะไรว่ากันไป
เดอะ จินตนาการของเรา ใช
มันส่นุกมากสนุกมาก
สนุกสนุกมาก
อ่า
แล้วแบบ สิ่งเนี้ยแบบมัน เสียดายย้ายบ้านแล้วหายไปแล้ว
เออ
อืมใช่
โอ้เสียดายโอ้นี่ rare item มาแล้วนะเนี่ย
และและ item มากพี่
เออเสียดายเสียดายมาก
เสียดาย
นะครับอ่ะแต่คือคอลเลกชันของ Cars ใช่ไหมครับที่ชื่นชอบประทับ
ของคาสครับ On the road
ใจ นะครับอ่ะต้าห์อู๋แล้วครับ
โปเกมอนครับ
โปเกมอน
แน่นอนครับ เพราะว่าคือถ้าใครผมเนี่ยติดมาตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม
คือถ้า ถ้าคนส่วนคนอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าผมชอบ แต่จริงๆผมชอบมาก
อ่าฮะ
ทุกวันนี้ทุกเกมเลยผมก็ยังตามอยู่
อ๋อเหรอ
อันนี้ยืนยันจากผมได้เลยชอบโปเกมอนมาก
เออเออ
ใช่
เออ
มันเป็นมันเป็นอะไรที่ผมดูมาตั้งแต่เด็กๆ และใน collect ที่จำได้ที่สุดคือน้อง
อืมนะครับเป็นยังไงเนี่ยลองเล่าซิอย่างอย่างออฟโรดเนี่ยเขาเขาเล่นเขาเล่น Cars เขาก็ลงไปนั่งเล่นมีความสุขของเขาคุณเล่นยังไงไหมคุณเล่นยังไงไหม
ผม ผมแค่เดินไปบอกว่าผมอยากได้ของเล่นเขาก็ว่าผมแล้ว เขาไปกินไม่ได้มาซื้อ
อ๋อ
ตอนเด็กๆอ่ะ
เออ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 
แต่ถ้าเป็นตอนนี้ผมเก็บเรียบเลยนะ
โอ้
เออ
เออตอนเด็กไม่ได้เก็บครับ
ย
หรอ
ใช่
โอ้เสียดายเสียดายเนาะ
เขาไม่ให้มันจะวางอยู่ในตู้โชว์แบบ
นะ อืม
ให้เราอยาก
อืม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 
โอ้
เออก็เป็นเด็กน่าสงสารที่กินขนมอย่างเดียว
เฮ้ยจริง คือตอนเด็กๆอ่ะเวลาเราไปเดินเห็นนะว่าเขาจะวางบนตู้โชว์แล้วจะมีคอลเลค
ใช่มันจะมีตู้มี
เออ
ชัน
คอลเลกชัน
จริงใช่ไหมนีน่า
ใจร้ายมากอ่ะ
หนูเคยมีวันหนึ่งหนูไปหนูไปนั่งที่สาขายูทาวน์นั่นแหละค่ะ
ยังไง ครับ
แล้วแบบตู้เขาน่ารักมากเลยนะแล้วเขาก็จะแบบวางวางวางเป็นตัวมินเนี่ยน
อืม อ่ามินเนี่ย
อ่าอุ้ย
ที่เขา
น
มินเนี่ยนพี่ก็ชอบ
จะที่เขาจะวาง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 แล้วหนูแบบเวลาหนูอยากได้แม่ก็ไม่ให้อ่ะ
อ่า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  <laughs> โอ้ยเอ็นดู
โอ้ยสงสัยวันนี้มันต้องมีสงสัยวันนี้มันต้องมีสำหรับพวก
ไอ้นี่ความในใจเนาะ
ความในใจ
เราบ้างแล้วแหละ
เอ็น
เออ
คนละชุด
เอ็นดูเอ็นดูเออนะฮะ
จริง
นี่เดี๋ยววันนี้นะถ้าเดี๋ยวจบตรงนี้ไปแล้วเนี่ยสามารถไปเดินชมได้แล้วมีการแบบว่านำแต่ละคอลเลกชันเนี่ยจากที่เป็น top fan ของ Happy Meal ห้าท่านนำมาโชว์ในงานนี้คุณเห็นสไลเดอร์ได้ไหมนั่นคือโอ้โหเรียกว่าคลาสสิกสุดๆแล้วเขายังคงเก็บไว้อยู่นะแล้วก็นำมาต่อกันนะครับให้สูงแบบนั้นนะครับแล้วก็สามารถแบบเอาเอาตัวเนี่ยของสะสมเนี่ยสไลด์ลงมาได้นะครับคลาสสิกมากคลาสสิกมากหรือจะเป็นอย่างชุดแบบหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืม โอ้
Dalmatian นะครับอันนี้ก็เป็น Happy Meal ที่มีของสะสมหนึ่งร้อยหนึ่งตัว
หนึ่งร้อยหนึ่ง
เยอะที่สุดใช่แต่ว่าอาจจะไม่ครบแต่ว่าตอนคอลเลคชันที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมีให้สะสมเยอะที่สุดหนึ่งร้อยหนึ่งตัวตามตามแบบน้องหมาเลยนะฮะแล้วก็มีอีกหลายคอลเลคชันลองแวะไปชมกันได้นะครับผมอ่ะนะฮะถัดมาครับถ้าเราพูดถึงร้านแมคโดนัลด์ฮะเชื่อว่านอกจากทุกคนจะประทับใจ กับเมนูโปรดหรือว่าจะเป็นความอร่อยของอาหารต่างๆแล้วนะครับบางทีเราก็จะมีช่วงเวลาสุดพิเศษหรือว่าโอกาสพิเศษต่างๆไป hang out กับเพื่อนๆฉลองโอกาสพิเศษกับครอบครัวอยากให้แชร์นิดหนึ่งว่าทั้งสามคนเนี่ยมี moment อะไรที่แบบหุยน่าจดจำและอยากจะแชร์กับทุกๆคนได้ได้รู้กันบ้างครับวันนี้เดี๋ยวเริ่มเริ่มจากต้าห์อู๋ก่อนบ้างไหมอ่า
ได้ครับ
อยากรู้ต้าห์อู๋ก่อนต้าห์อู๋ก่อน
แม็กเนี้ยตั้งมานานแล้วเป็นสาขาเพชรเกษมที่เลยบิ๊กซีมาหน่อย
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นแม็กที่ผมไปกินบ่อยมากๆ
ครับ
กินมปลายคือไปอ่านหนังสือที่นี่
โอ้โห
ไปใช้ชีวิตที่นี่กลางคืนก็ไปนั่งปั่นงานที่นี่
ครับ อ่าฮะ
ใช้ช่วงติวข้อสอบก็ไปที่นี่เหมือนกัน
อืม
มันมันเป็นอีกเมืองตอนแรกผมพูดถึงเมเจอร์รัชโยธินใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะมันอยู่ใกล้มอเกษตร แต่ว่าย้อนกลับไปอีก เพราะว่าเรื่องเมเจอร์ทุกคนรู้แล้ว
อืม
เด็กเกษตรก็จะไปกินตรงนั้น
อ่า
แต่ว่าเด็กมัธยมวัดหนองแขมเนี่ยหรือว่าเด็กแถวนั้นเขาก็จะไปอยู่กันตรงนั้น
ครับ
มันมีเรื่องราวเกิดผมยังมีรูป
อ๋อ จริงมาก
รูปที่ถ่ายกับเพื่อนอยู่เลย เอาผมมีรูปจริงๆ
โอ้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวระหว่างสัมภาษณ์คนอื่นผมขอหาก่อนมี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 ผมเพิ่งคิดออก
ซึ่ง นะครับ จริงมากจริงมาก
มีจริงมีจริง
และรูปของต้าห์อู๋ครับเรามีแล้วนะเดี๋ยวจะขึ้นจอให้ดูตอนนี้เลยเอาไม่จริงไม่จริงไม่จริงยังยังยังฮะยังฮะเดี๋ยวว่าจะเซอร์ไพรส์กลับ
ฮะจริงจริงปะเนี่ย ผมมีจริงผมมีจริงผมมีจริง
โอ้โห
นะฮะอ่ะเดี๋ยวนะให้เขาหาก่อนให้เขาหาก่อนนะฮะสาขาที่ไหนนะเพชรเกษมใช่ไหม
เพชรเกษมครับ
เพชรเกษมโอ้โหเขาแบบไปติวหนังสือไปอ่านหนังสือไปนั่งปั่นงานที่นู่นนะครับออฟโรดนะฮะ
นานมากสมัยตอนนั้นยังใช้คาเมล่าสามหกศูนย์ถ่ายอยู่เลยอะ ใช่ไหม
แหมรู้เลยรู้เลยนะฮะ
โอ้โห ตายแล้ว
โอเค
อุ้ยที่กรุงเทพเขามีถนนเพชรเกษมเหมือนกันเหรอ
มี
อุ้ยที่หาดที่ใต้ก็มีสงขลาก็มีหาดใหญ่อ่ะมีถนนเพชรเกษม
มี อ่ามันมันเป็นถนนหลักที่จะลงไปทางใต้ฮะมันคือถนนมันคือชื่อถนน
เอามันคือเส้นเดียวกันอ๋อ
ใช่มันคือชื่อถนนหลัก
อ๋อ
นะครับอ่ะเหมือนถ้าไปอีสานเนี่ยคือมิตรภาพนะฮะถ้าลงใต้เนี่ยเพชรเกษม
นี่เราอยู่ถนนเส้นเดียวกันมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
เอ้ย
อ๋อเพิ่งรู้
แล้ว แล้วเป็นถนนที่บรรจบมาเจอกันด้วยนะ
มันจบมาแต่ผมอาจจะอยู่ใต้หน่อย
อ่า อ่าโอเค
โอเคหูแดงแล้วแล้ว
อ่ะยังไงยังไง
อ่าอะไรนะพี่
moment ความประทับใจที่เกิดขึ้นที่ร้านแมคโดนัลล์อ่า
อ๋อ ก็ moment เหรอครับ
ครับเนี่ยเราเขินไปหมดแล้วเราลืมไปหมดแล้วเรา
อ่ะ โม
เจอแล้ว
คิดจะแบบเฮ้ยเรา
moment นี่ไงรอพี่อู๋
อ่ะ
เจอแล้ว
ตอบแล้วเออรอแล้ว
อ่ะได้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้นะอันนี้
ได้ไหมเปิดเปิดได้ใช่ไหมเปิดได้ไหม
อุ๊ยเก่ามากอ่ะ
ไหนดูซิไหนดูซิต้าหู
คาเมล่าสามหกศูนย์จริง
ไหนเฮ้ย
แม่ดูโลกเพชรเกษม
นี่ต้าหูถ่ายกับพี่โรนัลด์โอ้โหคลาสสิกมากผมสั้นชุดนักเรียนเลย
นี่ถ่ายกับเพื่อน
โอ้โห
ดูดิ
น่ารักอะ
นี่ยังยังอยู่ดีอยู่เลยนะครับ
กล้องซูมกล้องซูมได้เลยกล้องซูมได้เลย
อันนี้ขอขอโทษเพื่อนผมด้วยฮะ
นะฮะ ฮะ
ไอวิวนะฮะเอ่อปิดหน้าตัวเองด้วยครับเขินเหมือนกัน
ครับผมเฮ้ยน่ารักมากโอ้โห
เอ้ย
กี่ปีละกี่ปีละจำได้ไหมลองลองดูลองดู detail ได้ไหมลองดูรายละเอียดว่าว่าว่าถ่ายไว้ตอนไหนมันขึ้นนะ
โอ้โห
ปี
อย่าถามอายุเลยฮะ
มันขึ้นนะมันขึ้นนะเฮ้ยอยากรู้เลยอ่ะอุ้ยแต่ชุดนักเรียนชุดนักเรียน
นีน่าว่านีน่าเกิดหรือยัง
วิเราเราข้ามเรื่องอายุกันดีกว่ามันไม่ได้กระทบแค่เรา
อ่าฮะ
กระทบเต็มไปหมดเลยฮะ
โอเค
ฮะ
อะไร
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่ไม่มาถึงว่าน้องเขาเด็กสุดไงใช่อันนี้เอา
อ๋อ
base เป็นน้องนีน่าเลยนะฮะ
อ่าฮะ
เอามาพูดถึงสาขาที่ประทับใจดีกว่า
ได้อ่ะหมายถึง moment ที่เกิดขึ้น
ครับ
นะฮะที่ร้านแมคโดนัลด์ของออฟโรดคืออะไรครับ
ก็ moment ที่เกิดขึ้นก็ต้องเป็นที่นี่เลยฮะสาขาลีการ์เด้นพลาซ่า
อืม
เพราะว่าผมมาเป็นเด็กอ่าโรงเรียนแสงทองวิทยามันเหมือน feel แบบเป็นซาเลเซียนโรงเรียนคริสต์หลังเลิกเรียนก็จะเป็น
อือหือ
feel แบบเราเราจะไปดูหนังกันมันก็จะมีอยู่ที่ใกล้ที่สุดก็เลยคือสาขานี้ลีการ์เด้น
อือหือ อ่า
แล้วก็จะเดินจากโรงเรียนเดินไปกับเพื่อนเดินเดินเดินเพื่อมาที่นี่แล้วก็จะกินก่อนที่จะดูหนัง
อ่า ครับ โอ้
ใช่แล้วเด่นมากอยู่ข้างหน้าเลย
ทันไหม อ่าฮะ
ใช่ครับก็เป็นสาขาที่แบบเราไปเจอเพื่อนเล่นสงกรานต์ก็ไปกินที่นั่นหรือแม้กระทั่งแบบเราสอบช่วงอ่านหนังสือก็จะไปอยู่ที่นั่น
อืมอืม โอ้ อ
ใช่คืรับเหมือนอยู่เป็นบ้านเลย
ม เนาะหลาย moment เลย
หลาย moment มากๆครับ
นะฮะในช่วงนั้นครับต้าห์อู๋ว่าไงฮะ
ผมคำนวณแล้วฮะ
อ่ะ
อะไรครับ
สิบเอ็ดปีที่แล้ว
อ่ะไปบวกลบกันเองสิบเอ็ดปีที่แล้วสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ด
ใช่
ที่แล้ว
หนูเกิดพอดี
เออใช่
ใช่
เออ
หนูเกิดน้องนีน่าพอดี
เออ
หนูอายุสิบเอ็ดขวบ
แต่แต่ตอนแต่ตอนนั้นพี่อยู่มไหนนะ
จริง
มสี่
มสี่มสี่
มสี่ แต่หนูเพิ่งเกิด
สิบหก
นีน่าเพิ่งเกิด
สิบหกตอนนี้ผมยี่สิบเจ็ดไง
เออ
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีที่แล้วโอ้โห
โอ้ย
เนี่ยหลาย
time
moment มากที่เกิดขึ้น
time fly
<laughs> โอเคนะฮะอ่ะมาที่นีน่าบ้างครับ
หนูมีสองที่ค่ะ ที่แรกก็คือตอนที่หนูเป็นตอนที่หนูอยู่อนุบาลแล้วหนูกำลังจะขึ้นปหนึ่ง
อืม ครับ อ่า
และคราวนี้คือวันเกิดหนูอะค่ะ วันที่สิบหกพฤษภาคือวันเปิดเทอมของทุกโรงเรียนในประเทศไทย
อ๋อ
เศร้ามากเลย
วัน
ครับทำไมอ่ะ
แต่ว่า วันนั้นหนูไปแม่ก็พาไปฉลองขึ้นปหนึ่งแล้วก็วันเกิดด้วยที่เอ่อแมคโดนัลล์ค่ะ
อืม ครับผม
แล้วพี่พนักงานเขาก็แบบร้องเพลง Happy Birthday ให้หนูอะหนูประทับใจมากเลยขอบคุณนะคะ
เออ โอ้น่ารักมากเนี่ยอีกหนึ่งความประทับใจของหลายคนคือพี่ๆพนักงาน
ว้า ว
อือหือ
ของแมคโดนัลล์ที่ให้บริการด้วยรอยยิ้มเนาะแล้วก็ความแบบเป็นกันเองกับลูกค้าทุกๆคนวันเกิดก็แบบมาร้องเพลงให้ด้วยเออก็เป็นความประทับใจจริง
แล้วก็มีที่อังกฤษค่ะ
อ่าฮะ
เอ่อแคนเทอร์บุรีมันเป็นตลาด แล้วคราวนี้วันนั้นหนูไปหนูไปเดินเล่นกับพ่อกับแม่ แล้วคราวนี้หนูเข้าไปในแมคโดนัลล์ปกติแบบหนูจะสั่ง
ครับ
chicken nugget แค่สิบชิ้นแต่วันนั้นหนูสั่งไปยี่สิบชิ้น
อ่า อ่าฮะ
อืม
หนูอิ่มแบบไม่แบบท้องมันจะพุ่งออกมาเลยอะ
กิน กินหมดเลยเหรอยี่สิบ
<laughs>
ใช่กินหมดเลยค่ะ
ชิ้น
เออเออเออ
แล้วหนูก็ส่งไปให้ญาติดูเพราะญาติหนูเขาแบบชอบแมคโดนัลล์มากๆ
ครับ
แล้วเขาก็เก็บสะสมเหมือนกัน
อ
แล้ววันนั้
ืม
อ๋อ
นก็แบบส่งไปให้ดูแล้วก็แบบวันนั้นยิ้มเยอะมากค่ะใช่
เออ เนาะความอร่อยเนาะแล้วก็แบบว่าบางทีกินแบบหมดจนแบบลืมตัวเลยอ่ะวันนี้ทานหมดไปแล้วอ่ะเออมันอร่อยจริงแล้วก็ทุกๆ moment เกิดขึ้นมากมายนี่แหละครับความทรงจำนะครับของแต่ละท่านที่มาแชร์ความประทับใจหรือว่าจะเป็นความสุขต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลานะครับและสำหรับในปีนี้แมคโดนัลด์ประเทศไทยครับเติบโตแล้วก็อยู่คู่กับสังคมไทยมายาวนานถึง สี่สิบ ปี อยากจะให้ทั้งสามคนครับได้ลองลองแชร์หน่อยว่าคิดว่าอะไรคือสิ่งที่แบบเป็นเหตุผลให้แมคโดนัลด์นะครับเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจของคนไทยมายาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ครับเออคิดว่าอะไรครับ
ก็สิ่งที่ผมขอพูดใน part ของผมนะฮะก็คือว่าสิ่งที่มันคือกลยุทธ์การทางการตลาดที่ผมว่ามันมีความมันมีคุณค่ามากกว่าการขายสินค้าคือการทำให้คนอ่ะอินกับการแบบสะสมสินค้าสิ่งนี้
ได้ครับ อืม อืม
ซึ่งมันมาตั้งแต่เราเด็กๆอ่ะ
อืม ครับผม
พอเราชอบสิ่งนี้เฮ้ยเรากินกับเรากินกับสิ่งที่แบบอร่อยและมีความสุขกลายเป็นว่ามันเป็นความทรงจำมันอยู่คู่กับเราไปตั้งแต่เด็กจนเราโต
อืมอืม
นึกถึงย้อนกลับมาแล้วก็ยังนึกถึงสิ่งสิ่งนี้อยู่
อืม อืม
ซึ่งผมคิดว่านี่เป็นแบบโอ้โห ฉลาดแล้วก็เก่งมากฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมแบบยังนึกถึงทุกวันนี้ของเล่นของชุด
ครับ
Happy Meal เป็นสิ่งที่แบบโอ้โหชอบมากที่ประทับใจที่สุดเลย
เออ ประทับใจเนาะแล้วมันอยู่ในความทรงจำอยู่ในใจของเรามาโดยตลอด
ใช่เลยครับ
เนาะโอเคนะครับถ้าอู๋ละครับ
ผมว่าแมคโดนัลล์ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่แบรนด์ที่ขายสินค้าหรือว่าอาหาร แต่ผมว่ามันคือ
อืมอืม
community
โอ้
ที่เราว่ามันคือมันคือมันคือศูนย์รวมที่ทำให้คนน่ะมา connect กันที่ตรงนั้น ไม่ใช่แค่ว่าเปิดขึ้นมาเพื่อมีคนมาทานข้าวแล้วจบผมว่ามันไม่ใช่
อืม อืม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 
ไม่งั้นมันคงไม่เกิดเรื่องราวหรือว่าความทรงจำอะไรมากมายข้างในนั้น
เออ
รวมถึงเส้นทางที่มันอยู่กับชีวิตเราด้วย เราสนุกกับครอบครัว
เออ
เรามีความทรงจำกับแมคโดนัลล์กับครอบครัว
ครับ ครับ
กับเพื่อน
อืม
กับใครก็ตามกับคนทำงาน เราบางทีเราไปนั่งหัวเราะหรือร้องไห้ในนั้น หรือนั่งเครียดในนั้น
ครับ
สุดท้ายมันก็ยังมีแมคโดนัลล์อยู่ข้างๆเรา
อ๋อ
มันเลยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้อยู่กับเรามาจนถึงปัจจุบันนี้และคิดว่าคงอยู่กับเราไปอีกนานๆเลย ผมน้องบอกว่าน้องไปที่อังกฤษใช่ไหม
อ่าฮะ
พี่ขนาดพี่ไปที่ไปไปประเทศจีนอะ
อืมอืมอืม
พี่ยังกินไม่ตังเหลาเลย
โอ
เข้าใจไหม
้เนาะคืออยู่กับเราในทุกๆที่จริงๆ
มันก็คือแมคโดนัลล์ ใช่ครับมันก็ทำให้เราแบบว่าได้
เนาะแล้วก็ทุกๆเรื่องราว
ได้คิดถึงแบบความเป็นความเป็นแม็กตรงนี้ แล้วมันก็อยู่ในความทรงจำเราจริงโดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่าเป็นยังไง
เออ เออเออใช่ เออเนี่ยแล้วชัดเจนไม่ใช่แค่อยู่ในความทรงจำอยู่ในโทรศัพท์มือถือด้วย
ใช่ครับ
เห็นไหมมันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงอ่ะเออหลายคนก็ถ่ายรูปกับพี่โรนัลด์นะฮะหรือว่าเพื่อนๆของเขาหรือจะเป็นเมนูที่ชอบ
เนี่ยฮะ ใช่
Happy Meal หรืออย่างที่บอกเมื่อกี้ชอบมากคือมันไม่ใช่แค่เรื่องราวที่เรามีความสุขอย่างเดียวนะอ่ะอันนี้คือ real เลยอย่างพี่อะเคยอกหักนะแล้วอกหักทานอะไรไม่ได้ทานอะไรไม่ลงไปแมคโดนัลด์ทานทานนักเก็ตทานได้มันอร่อยอะมันง่ายแล้วมันหยิบเออจริงคืออยู่กับเราทุกช่วงเวลาทั้งความสุขหรือแบบ
ใช่
อุ๊ย
ต้องการแบบความหิวใจอะ
อันนี้ขอพูดอีกนิดนึง
ได้ถ้าอู๋
ช่วงที่เราตกยากลำบาก
อืม
มันมีช่วงที่ผมลำบากมาก
ครับ
ช่วงโควิด
เออเออเออ
ช่วงนั้นผมหาเงินลำบากมาก
อ่าฮะ
แมคโดนัลล์โอ้โหผม อันนี้คือพูดแล้วอิ่มเอมเปรมใจ
อ่าฮะ
เป็นสิ่งที่ผมกดเข้าไปสั่งซื้อสั่งซื้อสั่งซื้อ เพราะช่วงนั้นเขาลดราคา
เออ อ่าา
แล้วมันอิ่ม
ครับ
ไก่มันชิ้นใหญ่นี่ไม่ได้โกหก
เออเออเออ
ผมว่าสั่งมากินสั่งมากินเพราะมันคือสิ่งที่คุ้มมากช่วงนั้นถ้าจะกินอะไรสักอย่าง
เออ เนี่ยเห็นไหมอยู่คู่ในทุกๆเวลาและทุกๆช่วงเวลาของทุกๆคนจริงๆนะครับเรื่องราวต่างเกิดขึ้นมากมายน้องนีน่านะครับ
ก็แมคโดนัลด์มันทำให้หนูแบบมีความสุขมากๆทำให้เราแบบมีความสุขมากๆแล้วก็แบบทุกเมนูแบบอร่อยที่ทำให้หนูแบบยิ้มได้ตลอดเวลาอ่าฮะ
อืม เออ ซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะมีความรู้สึกเดียวกันใช่ไหมฮะทั้งเมนูอาหารอร่อยด้วยอ่าหรือจะเป็นบริการที่ประทับใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะนะครับ
ตัวแทนของเด็ก gen ใหม่
ใช
อันนี้
Gen
่
gen
Alpha
เออ Gen Alpha เรา Gen Z
<laughs> Gen Z
พี่ Gen อะไรนะฮะ
อุ้ยตายแล้วออฟโร
ไม่ตัวแทนของทุกๆ
ด
gen จะบอกว่าแบบเป็นตัวแทนของทุกๆ gen
<laughs> แต่ก็เชื่อมโยงทุก gen
ไม่ว่าจะ gen ไหนก็ทานแมคโดนัลล์หมดนะฮะ
ถูกต้อง
อ่าถูกไหมฮะ
เขาต้องการจะสื่อสิ่งนี้นะฮะน่ารักมาก
ใช่ แต่อาจจะเจ็บที่นิดนึง
นิดหนึ่งพี่ Gen Y พี่ Gen Y
โอเค Gen Y
<laughs> ได้ครับโอเคนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราให้ทั้งสามท่านร่วมอวยพรดีกว่าปีนี้แมคโดนัลด์ประเทศไทยครบสี่สิบปีแล้วครับอ่าเริ่มจากใครก่อนดีนีน่าไหมอ่ะด้านนู้นด้านนู้น
โอเค
นะครับ
ครับ
ก็ สี่สิบ ปีแมคโดนัลล์ที่อยู่คู่คนไทยมานะครับ ก็ขอให้แมคโดนัลล์แล้วครับ แล้วก็พี่ๆพนักงานทุกคนนะครับ ผู้บริหารทุกท่าน แล้วก็พี่ๆที่เป็นพนักงานอยู่ในแมคโดนัลล์นะครับ มีแต่ความสุขนะครับที่มอบให้กับแบบลูกค้าแบบเราแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่านอกจากอาหารแล้วก็มีพี่ๆเนี่ยแหละที่แบบว่าอยากให้แบบรักษาสุขภาพและขอให้เงินเดือนทุกคนนะครับพุ่งทะยานขึ้นไปอีกนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แบบว่าพนักงานเสิร์ฟนะครับจนถึงระดับผู้บริหารเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ยอดขายปีนี้เติบโตขึ้นไปรวมถึงสาขาที่ขยายขึ้นไปด้วยครับ
โอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยครับนี่ถ้าอู๋อวยพรไปนะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆพนักงานนี่โอ้โหยกมือไหว้เลยนะ
เออ ใช่
นะครับเออยกมือไหว้เลยอ่ะนะฮะอ่ะ
โอเคครับ
เชิญน้องโรสครับ
ก็ต้องขอบคุณทีมพี่ๆทุกคนนะฮะทีมทีม McDonald's นะครับทีมผู้ผู้บริหารที่มี vision ที่ทำเพื่อลูกค้า เอาง่ายๆ
อืม
ลูกค้าได้รับความสุข ผมว่าสิ่งสิ่งนี้มันมาจากความสุขของทางทีม McDonald's ที่ต้องการจะส่งมอบให้กับทางลูกค้าจริง ๆ แล้วผมเชื่อว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่connect กันระหว่างลูกค้ากับทาง McDonald's ผมก็ขออวยพรให้
อือหือ
McDonald's ประเทศไทยนะครับผมขอให้ยอดขายปังๆ แล้วก็พี่ๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้แบบว่าเฮงๆขึ้นไปนะฮะ ไปพร้อมกับ McDonald's นะฮะผม ขอบคุณนะครับ
ปรบมือให้กับออฟโรดด้วยครับอ่ะปิดท้ายนะครับน้องนีน่าครับอวยพรแมคโดนัลด์ประเทศไทยนะครับซึ่งทุกคนเต็มทิชชู่เลยนะเดี๋ยวต้องซาบซึ้งประทับใจแน่นอนเอาไม่ขนาดนั้นเนาะแซวเล่นนะน้องนีน่าอ่ะเอาตามความรู้สึกได้เลยครับน้องนีน่าครับ
ค่ะก็ขอให้แมคโดนัลด์ขยับขยายสาขาอีกหลายๆสาขานะคะแล้วก็เบอร์เกอร์อีกหลายๆเมนูนะคะแล้วก็
อืม
Happy Meal เยอะๆนะคะน่ารักน่ารักให้ข้าวไทยน่าจะได้ไปเก็บเก็บตามสะสมแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆพนักงานทุกๆคนแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
อ่า
เย้ปรบมือกับน้องนีน่าด้วยคร
คัรับผม
บ โอ้ได้ฟังแล้วก็อิ่มเอมหัวใจ จริงๆ เราเชื่อว่าความรู้สึกของทุกคนหรือว่า moment ที่แชร์มาเมื่อสักครู่ ก็น่าจะใกล้เคียง หรือว่าโดนใจหลายๆคนนะเนาะเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายที่ร้านแมคโดนัลล์และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญที่ทำให้แมคโดนัลล์ของเราแมคโดนัลล์ประเทศไทย อยู่กับคนไทยมายาวนานถึง สี่สิบ ปีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับต้าห์อู๋พิทยาออฟโรดกันตพลและก็น้องนีน่านัทชาด้วยนะครับ ขอบคุณที่มาร่วมแชร์ moment กันนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญครับทั้ง
ครับ ขอบคุณครับ
สาม คนยังคงอยู่ด้านบนเวทีนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ช่วงของการ